ขออนุญาตถามมาร่วมงานกับช่องวันเล่นละคร
ครับ
ค่ะอันนี้เป็น
เป็นเรื่องที่สองแล้วครับ
เรื่องที่สอง
เป็นเรื่องที่สองแล้วครับ จากบางกอกคณิกาแล้วก็มาสลักรักในฝัน
อ่าใช่
ครับ
บทบาทเนี้ยมันน่าสนใจยังไงพี่นกถึงได้ตัดสินใจติดต่อรับเล่น
เป็นดราม่าฮะเป็นดราม่าเข้มข้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับ2506ครับเป็นแล้วก็เป็นเมืองสมมุติขึ้นมาแล้วก็มีเหตุการณ์ การเมืองที่เกิดขึ้นในยุคนั้นทำให้เจ้ากำฟ้าเนี่ยพาลูกอพยพมาเมืองไทย แล้วก็เกิดมีการ เรื่องราวเข้มข้นครับเรื่องราวเข้มข้น
ค่ะ
เรื่องราวเข้มข้นตลอดเวลาคือตอนอ่านบทเนี่ย อ่านแต่ตอน1จนถึงตอน12เนี่ยรวดเดียวจบ ก็ถือว่า อ่านแล้วน่าติดตาม
ค่ะ
ได้ร่วมงานกับน้องๆรุ่นใหม่ด้วยพี่นกค่ะ
อะไรนะครับ
ได้เล่นกับน้องๆรุ่นใหม่ด้วยเป็นยังไงคะพี่นก
ได้ร่วมงานกับน้องๆรุ่นใหม่
จริงจริงๆแล้วคือ น้องๆรุ่นใหม่ ตอนนี้นะครับเก่งกันทุกคนเก่งกันทุกคนคือแบบ
ค่ะ
รับส่งกันได้แล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่า เปิดสวิตช์เล่นดราม่าได้เลย
อ่า
เปิดสวิตช์เล่นดราม่าได้เลยก็สนุกครับก็ได้เจอกับน้องๆพวกนี้แล้วก็ มีความรู้สึกว่าตอบรับส่งกันได้สนุกสนาน
พอเห็นพี่นกสองคนมาร่วมงานอยากเห็นว่าเออจะมีโอกาสได้เห็นเรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันไหมเรื่องเดียวกันไหม
มา วัน เป็นผู้จัดเนี่ย เอาเรื่องเดียวกันก่อนเรื่องเดียวกันก่อน
ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ยังไม่มีการติดต่ออะไรค่ะ
แล้วถ้ามีบทน่าสนใจเล่นด้วยกัน
ก็ถ้ามีบทน่าสนใจก็น่าเล่นอยู่แล้วค่ะ
แล้วในฐานะเป็นผู้จัดเหรอคะมีโอกาสไหมพี่นกทั้งสองท่านจะมาเป็นผู้จัดให้ช่องวัน
หลายคนอยากเห็นการ comeback กันเป็นผู้จัด
ใช่ ค่ะ
คือตอนนี้ การทำละครหรือทำซีรีส์อะไรพวกนี้
ค่ะ
มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันต้องเลือกเรื่องดีๆมันต้องคิดแล้วคิดอีกมันต้องหาอะไรที่ ตรงใจกับคนดูคนดูชอบอะไรคนดูอยากดูอะไรแล้วก็คนที่ดูช่องวันเนี่ยอยากดูอะไรเราต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้ก่อนเราถึงจะนำเสนอให้กับพี่ป้อนหรือพี่บอยหรือผู้บริหารได้ครับ
ค่ะ ณตอนนี้ยังไม่มีการเสนอไปเหรอคะพี่นก
ยังไม่มี
ตอนนี้รับเล่นอย่างเดียวค่ะตอนนี้
มีโอกาสไหมคะพี่นกในการที่แบบเอ้ยลองเสนอดูไหมสัก
ก็อยากนะครับก็อยากก็แต่ขอเวลาคิดก่อนว่า เราน่าจะนำเสนอแบบไหน ให้ตรงกับ ตลาดช่องวันใช่ครับ
อย่างพี่นกหญิงเองร่วมงานกับช่องวัน มานานน่าจะรู้ว่าฐาน target อะไรมี
รู้ รู้ทางรู้ target
ปรึกษามีพูดคุยกันไหมคะพี่
ว่าควรจะมี
ก็ ไม่มีเวลาคิดผลิตเลยค่ะเพราะว่าพี่เขาก็ป้อนละครให้เล่นเรื่อยเดี๋ยวไม่ทีวีเดี๋ยวก็ไปละครเวทีบ้างอย่างเงี้ยพี่เขาก็หางานให้เรื่อยๆก็เลยคิดว่า ก็ดีเหมือนกันนะเลี้ยงชีพไปก่อนละกัน <laughs> เดี๋ยวบริษัทให้พี่นกชายหาเลี้ยง
มีคิดถึงไหมคะบรรยากาศแบบเวลาเป็นนักแสดงแล้วแบบคิดถึงแบบบรรยากาศเบื้องหลัง
ก็อยากทำเนาะ
ตอนนี้ก็ทำอยู่นะครับตอนนี้ก็มีทำอยู่ครับแต่ทำให้
ให้โมโน
ใช่ครับ
โมโน ก็เอาเป็นว่าในอนาคตใช่ไหมพี่นกก็ติดตามว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
ถ้ามีเรื่องราวน่าสนใจ
ค่ะ
ครับ
เราก็อยากทำ
แต่ว่าตอนนี้ลุยเบื้องหน้าอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะที่กำลังแน่นๆเลยทั้งสอง
พี่นกชายแน่นมากเลยค่ะ
พี่นก
<laughs> เล่นเยอะมากตอนนี้
อ๋อ
มี
ที่เล่นอยู่
ที่เล่นอยู่อะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มีกี่เรื่องคะ
ตอนนี้เล่นอยู่สองเรื่องครับ ครับ
รวมถึงงานเบื้องหลัง
เป็นหนังด้วยเป็นหนังอ๋อเบื้องหลังทำเสร็จไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็กำลังจะทำอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็มีซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วฝั่งนั้นล่ะคะ
ทางนี้อะคะก็เป็นทยอยไปทีละเรื่องค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้ยังทายาทอสูรกำลังถ่ายอยู่ค่ะก็เหลือใกล้จบแล้วใกล้ปิดแล้วเอ้ย ฮะเมื่อกี้พี่พูดเรื่องอะไร
ทายาทอสูร
ทายาทหมายเลขหนึ่งไม่ใช่
อันนี้พูดได้
อีกแล้ว วันก่อนก็นั่นไปทีแล้วขอโทษค่ะพูดผิดขอโทษ
พยา
ทายาทหมายเลขหนึ่งค่ะก็กำลังถ่ายอยู่แล้วก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วค่ะแต่ว่ากำลังจะฉายนะคะค่ะ
กำลังจะมีทายาทอสูร
นึกว่าพี่หนุ่มจะไป
ขอโทษ
เพราะมีแบบมีการโปรเจกต์ของทายาทอสูรด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
นึกว่าพี่นกเซอร์ไพรส์นึกว่าแบบหลุดเซอร์ไพรส์
เอ๊ะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
spoil
ไม่ได้หลุดค่ะ มันชื่อเหมือนกันขอโทษ ขอโทษค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คืองานทางการละครที่บอกว่าซุบเซาตอนนี้ทั้งสองเองก็
ค่ะ
โอ้โหแน่น
กลับมาคืนแล้วตอนนี้แน่น
ก็นึกว่ามันก็คงเป็นจังหวะค่ะเพราะว่าอย่างช่วงที่แบบมันเงียบไปมีทั้งโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีงานที่หลายๆคนทำค้างอยู่
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรมันเขาก็คงต้องเคลียร์ตรงนั้นให้เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากค่ะคอนเทนต์ต่างๆก็มาหรือไม่ใช่แพลตฟอร์มอะไรต่างๆแล้วก็รูปแบบของการทำงานอ่ะมันก็เปลี่ยนไปเยอะมากมันมีแบบว่าแนวใหม่ๆคนรุ่นใหม่ๆเรื่องใหม่ๆอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ยังดีใจที่แบบมันก็มีหลายๆเรื่องที่ถึงแม้ว่ามันจะแบบปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่ว่าเขาก็ยังนึกถึงแบบรุ่นเราที่ยังแบบสามารถจะรับผิดชอบหรือสามารถจะรับบทนั้นๆได้อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็สนุกด้วยเพราะว่า มันก็เหมือนเราได้แบบ เรายังมีโอกาสได้เจอรุ่นใหม่ๆทำงานใหม่ๆกับคนใหม่ๆบทใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งนึกว่ามันสนุกมากมันน่าสนใจมากเลยค่ะ
พอตอนนี้คิว7
คิดยังไง
วันนี่คือแน่นทุกวันเลยนะคะ
แน่นทุกวันเลยไหมคะฉัน
ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นก็มีวันว่างบ้างครับแต่ว่า ก็ ก็ค่อนข้างจะ มีเวลาน้อยลงอะครับมีเวลาน้อยลงมีเวลา
คิดยังไงคะกับคำที่ว่าถ้ามีฝีมือในตัวอยู่แล้วยังไงก็ไม่ตกงาน
คือ
ถ้าไม่ตายซะก่อนนะ
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมีบทที่เหมาะสมเขาคงยังเลือกที่จะใช้เราอยู่อะครับ ไม่ถึงกับขนาดว่ายังไงก็ไม่ตกงานเพราะว่าถ้าเกิดว่าบทมันเหมาะสมกับตัว character ของนักแสดงเนี่ยไม่ว่าพี่นกหรือว่านักแสดงคนอื่น ถ้ามันเหมาะสมเขาคงเลือกเราครับ
ไม่แล้วด้วยความที่หลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไปอ่ะมันบทมันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วอ่ะใช่ไหมคะมันก็จะมีความสีสันมีแฟนตาซีมีอะไรเยอะซึ่งแบบ เราก็สามารถได้เปลี่ยนด้วยจากเดิมที่เมื่อก่อนเนี่ยสมมุติถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ทุกเรื่องก็จะติดต่อพ่อแม่ดราม่าก็ดราม่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่แบบเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือว่าคิดอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา แล้วเราสามารถที่จะไปสวมบทบาทนั้นได้ ซึ่งอันเนี้ยมันดีมากเลยมันสนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ